อาจารย์นกกระจิบโต้ตอบกลับด้วยการลอยเบี้ยเป็นเบี้ยเข่าลอยนะครับบุกเข้ามาที่ขอสี่ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบหงาย ไล่เรือนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นงอเจ็ด คู่ต่อสู้ติดใจคนก้าวร้าวนะครับขอแปรขบวนคนก้าวร้าวอีกครั้งครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยปีกอินทรีขึ้นมาไล่ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบไม่เห็นแก่กินโคนนะครับเพราะว่าจะเสียเปรียบทางหมาก อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมเข้ามา คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา จะนำม้าไปเกาะกินเม็ดนะครับอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมมาสกัดไว้ คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินจุดอ่อน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูก คู่ต่อสู้จะซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูกเบี้ย คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบโจมตีคู่ต่อสู้กลับด้วยการกินเบี้ยที่ฉอสี่ไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยสูงเหมือนเดิมครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดไปแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยที่คอสี่บุกเข้าไป อาจารย์นกกระจิบโต้ตอบกลับด้วยการลอยเบี้ยเป็นเบี้ยเข่าลอยนะครับบุกเข้ามาที่ขอสี่ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบหงาย ไล่เรือนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปรุก อาจารย์นกกระจิบต้องหลบขุนดีๆไม่ให้ติดตารุกนะครับ ตัดสินใจหลบมาที่งอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือขึ้น อาจารย์นกกระจิบหลบโคนบุกเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเบี้ยไล่เรือ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเรือลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับกินเบี้ย คู่ต่อสู้ส่งม้าไปไล่กินโคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปตั้งรับครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยงอสามไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาฉอห้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอสาม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาผูก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอสาม อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาบุกครับ โจมตีเบี้ยคู่ต่อสู้ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยม้าไปที่งอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่จอเจ็ด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยริมยอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเรือคู่ต่อสู้ออกไปหนึ่งลำครับคู่ต่อสู้นำเรือมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ยของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือนะครับไปที่ขอไข่หกเกาะม้าของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอห้า คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก จังหวะนี้ต้องหลบขุนดีๆนะครับถ้าหลบขุนมาตานี้ถูกเรือรุกจนเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่ตาจอแปด คู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุกครับงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยเรือไปป้องกันไม่ให้ม้า มารุกนะครับ ในจังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาแลกครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกม้าของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ยอสามจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่ชอสอง อาจารย์นกกระจิบหงายรุก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาติดกินเรือ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาผูก คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นยอสอง อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาที่ชอสี่ คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบมีสองทีรุกจนครับผม นำโคนรุกคู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมารุกจนครับ
ขอบคุณมากครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน